เป็นความสงสัยของหนุ่มๆเกี่ยวกับการช่วยเหลือตัวเองหรือ masturbation
ครับ
เพราะคุณผู้ชายท่านนี้บอกว่าเวลาอยู่คนเดียวเนี่ยเปิดวิดีโอโป๊แล้วก็ช่วยตัวเองไปด้วยอาทิตย์หนึ่งประมาณ สามถึงสี่ หนเป็นมานานแล้ว
ครับ
ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีแต่งงานแล้วแต่ก็ยังไม่ทิ้งนิสัยเดิมนะฮะถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีเซ็กส์จริงๆกับแฟนก็ยังต้องมีการแอบไปช่วยตัวเองอยู่เป็นประจำเอ๊ะไม่ทราบว่าผมนี่เป็นโรคจิตหรือเปล่านะฮะและมีวิธีจะทำให้เลิกได้หรือเพลาๆลงมีไหมครับมีผลเสียต่อร่างกายไหมถ้าทำมากๆแนะนำด้วยอ่า
มีคำถามเยอะนะครับอันที่หนึ่งคือ
โอ้โหคนนี้
เป็นโรคจิตหรือเปล่าคงคงไม่ใช่นะครับแต่ว่าถามว่าเป็นคนซึ่งเป็นคนมีความต้องการทางเพศสูงไหมฟังดูแล้วค่อนข้างสูง
อืม อ๋อ
นะครับจริงๆแล้วอายุ ยี่สิบหก ปีถ้าเทียบกับเด็กวัยรุ่นเนี่ยน่าจะลดน้อยลงบ้างแต่ว่ามันไม่มีมาตรฐานอะไรชัดเจนว่าอายุแค่นี้ควรจะลดลงเหลือเท่าไหร่เพียงแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูงแล้วคุณมีทางออกในการบำบัดสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยไม่ไปไปทำให้ก่อความเดือดร้อนกับผู้อื่นก็ยังถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่ว่าตัวที่ต้องระวังก็คือว่าเวลาที่คุณมีคู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณยังยังเคยชินกับการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองโดยที่เวลามีเซ็กส์กับแฟนเนี่ยแล้วทำให้แฟนไม่มีความสุขเพราะว่าใจนึกนึกแต่เรื่องของการสำเร็จ
อืม อ่า
ไม่สนใจ
ความใคร่
เฮ้ย
เรื่องเรื่อง
อ่า
เดี๋ยวเรากักไว้ครึ่งหนึ่งไปช่วยตัวเองดีกว่า
ความสัมพันธ์
อ่า
เสร็จมันแค่นี้ก่อน อย่างนี้มีปัญหาใช่ไหม
อย่างนี้จะมีปัญหาแน่นอนครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาสามารถมีเพศสัมพันธ์กับแฟนได้ตามปกติ
อ๋อ คือให้แฟนมีความสุขและตัวเองก็มีความสุขโดยลำพังด้วยก็โอเค
ครับ ครับแต่ว่าฟังดูมันก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่
เอ๊ะแต่ถ้าเกิดแฟนเขารู้ว่านี่พี่มีหนูแล้วพี่ยังแอบไปช่วยตัวเองเหรออย่างนี้แฟนเขาจะเข้าใจไหมครับคือผู้หญิงอ่ะครับไม่
นะครับ
แนวโน้มส่วนใหญ่ผู้หญิงจะสงสัย
ไม่ใช่ผู้ชาย เออผู้หญิง
ก็จะสงสัยเขาแต่หมอว่าเขาคงไม่หึงไม่หึงมือหรือหึงนิ้วมั้งครับนะครับคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า
หึงมือหึงนิ้วโอ้
ยังไงก็แล้วแต่คือผู้หญิงก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะสามีเราเป็นอะไรเนาะ
เออทำไมชอบหลบเป็นเออ
ทำไม อ่าอย่างนั้นมากเกินไปเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะช่วยคือว่า อันที่หนึ่ง หาช่องทางอื่นในการเบี่ยงเบนความสนใจบ้างเวลามีความต้องการทางเพศสูงๆอาจจะไปหางานอดิเรกทำหรือว่าไปอยู่ในในสถานที่ที่ตัวเองไม่มีโอกาสทำได้แล้วก็ไปออกกำลังกายบ้างหรือไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้าง
อืม
เพราะว่าทำมากๆมันก็กลายเป็นความหมกมุ่นซึ่งจริงๆอาจจะไม่ได้เป็นผลเสียโดยตรงกับร่างกายหรอกนะครับแต่ว่าถ้ามันมากจนเกินไปจนบางทีคุณเองก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับจนไม่ต้องเป็นทำเป็นอันทำอะไรอื่นอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ เมื่อยมือ <laughs> เหนื่อยอ่านะฮะก็เพลาๆซะบ้างแต่ผลเสียไม่มีนะฮะ
ครับ จริงๆจริงๆการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองหรือการมีเพศสัมพันธ์ที่ที่ ไม่ถือกับไม่ถึงกับมากจนเกินไปจริงๆก็ไม่มีผลเสียอะไรอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันมากจนเกินไปมันอาจจะผลกระทบทางอ้อมอย่างเช่นเหน็ดเหนื่อยแล้วก็เสียงานเสียการไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็สัปดาห์หนึ่งสามสี่หนตอนยังเป็นโสดอยู่ก็ถือว่าไม่เยอะนะฮะตอนนี้ยังแต่งงานมีบ้างก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่อย่าหมกมุ่นจนเกินไปโอเค